เดียววันนี้ปะตะหุงสาผายฟองดุงในอากาศมาดาบินสาดผายป่าเป่าและจับกิ่งก็ให้คุณหังลืมใจใหญ่และเบิ้เซลมาจะบินเอวลินดุงไม่และปินกูเจิมกันกันว่าตาเสียงหันนี่ยอปันใครใดน้องจะได้กังหายถาเบไปจักคบจึงสอง หน้าบาดเดียววันนี้เอามาขังคงไว้กุนต้องเย็นพอบัดนี้สองหนอเล่าปีน้องกะว่าสองหนอเจ้าปีน้องก็ขับอุ่นกันตันเตอนี่น้องละตีเนเราเตเมื่อพระสปัญญูจันยันเนเตนังนองเดียวเตเมื่อตุนหนอเกี่ยวเตไทยได้ก็ปิ้นเจ้าจ้างเพิกงากอนได้ปิ้นพระเจ้าวิเศษดอนแล้วตุนคำเบญจาดแต่เมื่อปิ้นเทวราชอยู่ห้องคงฟ้าสิว่าสังเกตุ เทวบุใจตุนคันจุงปันเจ้าปิ้งปอกาเกจะตาลุงเตห้องคงฟ้าจะยังญาติลุงมา หน้าบาดเดียววันนี้แบบพระสิสุโธเต่าราชากว่าสวยลาดอย่ามีนางนาดเกี่ยวเตไทยและสีนอมายาได้ปินนางเตวีนี่สื่อสวยนางจังหอพระชาติกว่างหน้าลังพระดับเกี่ยวอุ้มแสงแปงหอลงฝั่งจันเสาปัญยอดกุนขอดเจ้าเล่นใจนับปืนลายาปัน วันวันดินปล่อยลำได้บ่ขาดถึงเมื่อเขากาดกว่างคุณกาสอสุน หน้าบาดเดียววันนี้ถึงเมื่อวันคำโบมือจุนตาโนวันตุนโตเกี่ยวนอนฟ้าตินเกิกกะว่าตุนโตนองนอนฟ้าสะดุงตื่นกะว่าใจแห่งเกี่ยวจืนยาวก็เป็นสิ่งสันใดโหใจไว้นั่นและปอแดงถึงเจียงได้อยู่แทงสะสามือลองบอกหมอมามหูลาเจ้าอาจารย์จุเป็ดดูเหตุโดยนับมือเลยเอาดิกดุงสุนในว่าตุนมีบุญยาสุมปานีลูกได้อินแต่ภูมิดุงสางว่าปินตุนจักมาภายโผดกำดกกวางปินดอสะปันอยู่นางเจมาจีกูลูในตุนก็ดักอยู่นางเจมาปินกูโดยโพนองและปุงกวางใหญ่ลงกันจักไปตีกองและไก่บาเดได้แจงคิงไปน้องก็เตา หน้าบาดเดียววันนี้สุตีนางตีบเกี่ยวเบาเฝ้าและก็ย่างเตียวไป ในปุ่มตึงเนี่ยเตือเฟินลูกตินลูกอยู่ลินในตองและตัวแม่เบานิ่งสิบเดินติมเจ้าตุนบุญจะได้เกิดดูเดือดไม่เสแต่และลุงจากคอแสงแปลงใจเข่าอุ้งยานและสวนดอกมือสอดไต่กิ่งไม้และลุงกิ่วเกิดมาว่าโยทิมที่ลุงและเบาขาดลุงกำมาสบาดได้ทิพแล้วและตุนเจ้าเกิดมาโกลาหุนและเดอเกวมีกว่างฟ้าแผดแผ่ล้นลองฟุ้นหลังลุงมากุ้งกาดำฟองใสข้างเคิกเงือกอยู่ไต่แม่ดำลอยฟาดตีหัง หน้าบาดเดียววันนี้แผ่นดินนาเลลองคังคังก็ไว้วันกุนปันไหสะเจ้าและก็นักลุมเบิงตุนเนโหเจ้าบุญเดิงใหญ่ยังจะมีโบกับอางามล้นและปินวังใหญ่ยาใจ กันตานเจ้าเละทกดินไปตังใดก็มายำดอกโบคำหน่อยตุนตีบเจ้าแป้งจอยและเจ็ดบาทพาเตียวใจเดียวเจ้าบุญมีลูพระเสดเกิดออกโดยต้องเมก็ดูกาแกนแข็งมอแสงดูแยงยามแดตามเติกมอเต็ดเกี่ยวยังหูในแสจื้อใจตาจัดที่หาและสโตนับเขาใส่จื้อเจ้าบุญล้นสิทธัตถราชานาบุญเจ้าปิ้งมาก็ไล่จัดมอบาดเตรียมเข็นแคมออกไป ปีเดินไหลเลบ่มีตีเสาหู หน้าบาดเดียววันนี้ว่าอายุตานและมาได้เศร้าเก่าตามเบอร์บดปินนาจี ว่าจักนี้เสเมืองและตาไปบดปินพาเจ้า กุนหนุ่มเท่ายินลูนี่ปอหึดอาสาจันคุณเมืองมีหลายแสนนี่อาจปันดงหน่อยถ้าก็ยินรักเจ้าแป้งจอยนี่เหมือนเกี่ยวหน่อยตาเตอดีดองละตีเนเราแต่เมื่อพระมาดาเจ้าเกจูตุนพระเสดเกิดออกโดยต้องเมก็ดูกาแกนแข็งมอแสงดูแยงยามตามจือใส่จือเจ้าบุญล้นสิทธัตถราชา หน้าบาดเดียววันนี้ตานกดว่าก็ตีละตึงหอดีฟอมตึงเมก็กับลูก ลูกโตเจ้าหันซ้ำและพ่อแม่นายแนงของแป้งพร้อมหึนคำจันนายว่าจะไปละเสียงตึงซ้ำบ้านเกิดเมืองนอนปะเตอบอนสันสนนี่หาคนนางยังก็อีถอมขังบดหนาและสีธาตุออกเมืองน้องหลักไอปะพศาสตร์บุญเดิงบุญตปีสันใจดีแล้วก็ขับเดิมแสงมีจางหน่อยดอนกอมและจางใบนางไผ่ขอเบาเข้มปีกะตอแสงงาเมอก็ยังเลียแล้ว
หน้าบาดเร็ววันนี้อือได้เอาตุนและโตสั่งกระดำปุ่นเบบาบหือภาพเปฟุมหมูกำมาเวนบารมีเป็นสั่งกินตานก็และเอิงเฮอ หน้าบาดเดียววันนี้กึดเพอใบเมื่อหนายำเมื่อจักตายนอวันเซนเตอร์โตนอนง่ายได้อยู่ในได้จินนำลูกเมซ้ำเทียมเติมลมลาเซนเตอร์ฟุ้งวงซาและหมู่จุมปีน้องเลียนสอดกองเลินไต่ก็ไปแอวหายาเอาตึงตาเลินกาผอมมาผอมป้าคือได้มาไฟอ่อยจ้างไหลเอาเต่าเต่าซุนหมูเยี่ยงต้องลู่และสยาสักใส่เซนเตอร์ไหลหายเตปุ่นจากโลกาเซนเตอร์ป่าเอาตุนโตตายไว้กลางเลินก็เปือบาป หน้าบาดเร็ววันนี้ไพอย่าไปพามมาแก้วลูกหล่นซ้ำสิงลงคานคือมีจิตใจหุ่มไปโหลยต่างตานไปเสโตปี หน้าบาดเร็ววันนี้เตอนี่ใจก็มาให้กี่สิ่งตึงซ้ำก็ปิ้นข้าวตั้งลีเฮาก้อยโจกันคะสีรางอารามแนมาทัดมันจางไกลจากหลอยตั้งหลอนฟุ้มหมู่อาบายไปเอาตุนโตมาเกิดในโคมฝ่าสมบัติกี่เบาจากเข้มเติมสมมาปานเฮาหนึ่งเฮาก็เราตามกันอย่าไปหือคนนายเปิ้นลาอย่าไปหือพระกาลงจังอย่าไปหือกุนฟังเปิ้นไหนเมียนฝ่ายอายครับห้องก็เป็นกูเยี่ยมไปกริกาบันยอดปุนปันและก็ตกไก่กำเมอหนาการเบาหลังปันจานี่ก็เติมใจอาเมอเอออาก็ยังนี่อาเลว